มืดแล้วจ้ะพี่น้อง มาเลาะน้ำไฮ่น้ำนาจ้า มืดแล้ว มืดแล้ว ข้าวก็งามงามจ้า มาเลาะเช้าเลาะแลงเลย เพราะว่าคันแทขาดจ้า น้ำท่วมคันแทท่วมข้าวเลยเด้อจ้านี่ ท่วมไปหมด ท่วมมาฮอดพี้จ้า ท่วมถนนมาฮอดงานนาเลยจ้า มาเบิ่งบ่ได้จ้า จ้ะ ข้าวกำลังมานจ้า เฮ็ดเอายากอยู่จ้าข้าว นี่จ้า ตอนนี้ก็บรรยากาศ 6 โมงแลงแล้วจ้า 6 โมงแลงแล้ว ก็ได้มาเลาะน้ำเลาะไฮ่เลาะนาคือเก่าจ้า ชาวนาหน่อยจ้า ชาวนาหน่อย สวัสดีครับก่อน น้องมิกกี้ สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ ทำปากหมูหน่อย อุ้ย หมั่นเขี้ยวหน่อย หมั่นเขี้ยวหน่อย สวัสดีครับด้วย สวัสดีครับด้วย สวัสดีครับด้วยลูก เพิ่นอยากนอนจ้า อารมณ์บ่จ่อยจ้า มื้อเช้านี่ท่วมหม่องปลายข้าวเลยเด้จ้า บัดนี้มันบกลงมานี่ มันบกมาบัดนี้ก็เลยได้มาเอาถุงปุ๋ยปิดไว้จ้า เพราะว่าน้ำมันสิหมด แต่ว่าคันตกมามื้อแลงท่วมอีกจ้านี่ ก็สิได้มาอีกเด้อจ้า เพราะว่าคันบ่มีน้ำข้าวก็บ่งามเนาะจ้าเนาะ เก็บบรรยากาศยามมื้อแลงมาให้เบิ่งจ้า 6 โมงกว่าจ้านี่ 6 โมงกว่าๆ แล้วเกือบทุ่มแล้วจ้า แล้วชาวไร่ชาวนาเฮาก็ลำบากจั่งซี้แหละเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ